โอ้โหเฮ้ย จริงจังเนี่ยดูสวนองุ่นดูองุ่นพามาดูนะคะ ท่ามกลางแดดเปรี้ยงปร้าง อ๋อไปอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหเก่งนะเนี่ยเรามึงตัวใครตัวมันตีลังกาไป โอเค
ไปเลย
กูโหนก่อน
ไปเลยเนี่ยไปสองคนพอแล้ว
โอ้โหเฮ้ยกูโหนก่อน
เจ๊ต้องหันหน้าไปนู้นว่ะ
ค่ะ
หันดีๆนะ
หงายทั้งคู่ไปทั้งคู่อย่างมากก็เล่นน้ำ โอ้โหดู นี่ช่างกล้องมันไม่กล้าขยับเลยหงายหน่อยหงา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 ยโอ้โห
แกก็ไปค้นดูเลยจะอยู่แถวรถข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ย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 
ยืนแล้วเว้ยเป็นอะไรทำไมจะยืนไม่ได้ <laughs> เห็นไหม เอากลับมาเอากลับมา กลัวอะไรแค่นั้นเมื่อกี้
กลัวโทรศัพท์หล่น
ไม่เป็นไรซื้อใหม่คนรวย
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
อุ้ยเก่งอุ้ยขึ้นล่องได้
เลยเนี่ยดู องุ่นองุ่นหน้ากับองุ่นใครจะยาวกว่ากัน ก่อนจะตัดเด็ดไอ้ที่เน่าก่อนเขาจะไม่ต้องเสียเวลา เลือก